สวัสดีครับช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว ดี ไอ วาย ครับวันนี้พามาดูงานประกอบตู้ลำโพงตามสั่งนะฮะลูกค้าสั่งประกอบตู้ลำโพงตู้นี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นสูตรอะไรนะฮะคือมันเป็นสูตรผสมนะครับระหว่างตู้ บี วี กับตู้ปิดธรรมดานะครับ ไอ้ตู้เสียงกลางเนี่ยนะครับชั้นบนเนี่ยนะจะเป็นตู้ขนาดสองนิ้วนะครับตรงนี้จะมีกั้นห้องนะครับกั้นห้องแล้วก็ตัวนี้เป็นเสียงกลางเป็นตู้ปิดธรรมดานะครับส่วนด้านล่างเนี่ยที่เป็นตู้ซับเนี่ยจะเป็นดอกขนาดสามนิ้วและลูกค้าให้ทำเป็นตู้สูตร บี วี นะครับเดี๋ยวให้ดู บี วี เป็นไงอันนี้นี่ให้ดูตู้กลางก่อนนะครับ ตู้เปล่าเนี่ยข้างในเนี่ยก็จะเป็นห้องปิดธรรมดานะครับใส่ดอกขนาดสองนิ้วนะครับ แต่ตัวด้านล่างนะครับจะเป็นตู้เหมือน บี วี นะครับแต่ว่า ด้านหลังเนี่ย อ่า แบบนี้ นะครับใส่ดอกซับวูเฟอร์เข้าด้านหลังนะครับเป็นตู้ bandpass นั่นแหละสูตรเดียวกับ บี วี เลย ลูกค้าอยากได้ผมจัดให้นะครับ ใส่ดอกสามนิ้วเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ไขได้นะครับ ใช้ไขควงยาวๆไขได้อยู่นะครับขันน็อตเข้าไป เสร็จแล้วก็ปิดท้ายแบบนี้นะครับก็เป็น bandpass แล้วนะครับ ก็จะมี ลักษณะประมาณนี้นะครับลูกค้าส่งดอกส่ง ดอกขนาดดอกเสียงกลางดอกซับเนี่ยมาให้มาให้วัดนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ